เอาละค่ะมาถึงช่วง DIY นะคะ DIY วันนี้เรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะพี่หมวย
วันนี้เราจะมาทำรองเท้าแตะน่ารักน่ารักกันค่ะ เพราะว่าหน้าฝนแบบนี้เนี่ยรองเท้าที่เหมาะก็คือรองเท้าแตะ
อ๋อจริงค่ะ
ค่ะ
ลุยน้ำได้เลอะปุ๊บก็ล้าง
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแตะธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่ใช่สไตล์ Club Mantra
อ๋อ
เราต้องมาทำอะไรน่ารักน่ารักที่รองเท้าแตะของเราค่ะ
ต้องกิ๊บเก๋นิดนึง
ต้องกิ๊บเก๋ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้น้องเอิงชอบไหมคะ
ชอบพี่หมวยแต่นี่ไม่ใช่ไซส์เอิงอ่ะ
อ่ะเหรอคะ
ใช่อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทำไซส์น้องเอิงให้
เย้ โอเค
ค่ะ เราจะทำรองเท้าแตะน่ารักน่ารักแบบนี้แหละค่ะ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะนะคะ ก็หาเศษผ้าที่บ้านนะคะ
ค่ะ
เศษผ้าที่จะนำมาทำเป็นดอกกุหลาบนะคะแล้วก็ริบบิ้นตกแต่ง
อืม
แต่ต้องไม่ลืมนี่ค่ะ ถือว่าเป็นพระเอกของเราก็คือผ้าลูกไม้
อ๋อ
ที่จะทำให้รองเท้าแตะของเราเนี่ยหวานขึ้น
โอเค
ก็จะมาทำฐานดอกนะคะ
อย่างนี้
แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ ก็กรรไกรปืนกาว เข็มได้ แค่นั้นเอง
ค่ะ แล้วก็รองเท้าแตะ
ก็สามารถจะทำได้ เราเริ่มต้นทำจากดอกกุหลาบก่อนดีไหมคะ
ได้ค่ะ
เราก็หาเศษผ้าที่มีภายในบ้านนะคะ สีอะไรก็ได้เอาผ้าที่มีนะคะ ตัดความกว้างสักประมาณ 3 นิ้วอะค่ะ แล้วก็ยาวก็เนี่ยแหละค่ะ ประมาณ 1 ฟุต 1 ฟุตครึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วก็พับครึ่งนะคะ แต่วันนี้เนี่ยพี่อยากได้ดอกกุหลาบที่มันๆนิดนึง ก็เดี๋ยวจะพับให้ด้านในเนี่ยออกมาด้านนอก
ค่ะ
เราก็พับครึ่งแบบนี้นะคะ
นี่
แล้วก็เย็บ
ค่ะ
ค่ะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กลับด้านในออกด้านนอกก็เหมือนทำเป็นไส้ไก่อะค่ะ
อ๋อสำเร็จรูปคืออันนี้
ก็จะได้แบบนี้ ค่ะ
โอเค
นะคะ แล้วก็เราจะทำดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบเนี่ยทำไม่ยากนะคะเพราะ
วันนี้เราทำกุหลาบสามสีด้วยกัน
กุหลาบ3สีชมพูม่วงแล้วก็ขาว
ค่ะ
วิธีการพับดอกกุหลาบนะคะ
ให้พี่หมวยสอนเดี๋ยวจะทำตามไปด้วย
ได้ค่ะนำด้านฐานเนี่ยค่ะ ไว้ด้านล่างนะคะ
ค่ะ
พับลงมาครึ่งหนึ่งนะคะ
พับครึ่งหนึ่ง
มือซ้ายจับแน่นๆนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นเกสรนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราพับอันนี้ไปด้านหลังก่อน เหมือนทำเป็นสามเหลี่ยมอะค่ะ ด้านซ้ายเนี่ยพับมุมลงมา ตรงนี้จะเป็นเกสร หลังจากนั้นเนี่ยบิดด้านนี้ พับด้านนี้เข้ามา เริ่มพันตวัดไปด้านหลังแล้วก็บิดเข้ามาตวัดไปด้านหลังแล้วก็บิดเข้ามาค่อยๆบิด ถ้าเราอยากได้ดอกใหญ่เราก็ทำผ้าเนี่ยตัดผ้าให้มันกว้างหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าดอกไม่ใหญ่มากก็เนี่ยแหละค่ะ3 นิ้ว นี่ทำคร่าวๆให้ดูนะคะ ก็จะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เราก็เย็บฐานดอก
อุ๊ยสวย
สิ่งสำคัญที่จะทำให้รองเท้าของเราเนี่ยน่ารักแล้วก็หวานมากขึ้น ก็คือเนี่ยแหละค่ะฐานดอก
เดี๋ยวเอิญจะทำสิ่งที่สำคัญให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
ค่ะ เราใช้ผ้าลูกไม้สีหวานๆเหมือนดอกกุหลาบของเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ เย็บด้านในเนาไปเรื่อยๆนะเนาจนสุดปุ๊บแล้วก็เอาปลายสองด้านเนี่ยเย็บเข้าด้วยกันแล้วก็รูด
ค่ะเดี๋ยวพี่ช่วยจับ
ก็จะได้เป็นแบบนี้
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมีริบบิ้นทำโบน่ารักน่ารักแบบนี้แหละค่ะ ก็ใช้สีหวานๆได้สวยอยู่ค่ะ
โอเคเนาะได้อยู่
โอเค ค่ะ แล้วก็มาเริ่มตกแต่งที่รองเท้าแตะของเราค่ะ เดี๋ยวพี่ต้องให้น้องเอิงช่วยเย็บฐานดอกเข้ากับรองเท้าแตะ ดอกกุหลาบที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มัดปมด้านหลังเราก็มาติดดอกกุหลาบของเราค่ะเวลาทำสองข้างก็ต้องแล้วแต่นะคะบางคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันก็ได้
อืม อืม
<laughs> แต่เราชอบเหมือนกันนะคะก็สีขาววางไว้ตรงนี้ก่อน
เอาละค่ะเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมโอ้โหสวยมากเลยอ่ะพี่หมวย
ลองทำหลายๆแบบนะคะจะเป็นดอกกุหลาบดอกใหญ่ดอกเดียวก็ได้หรือว่าจะเป็น3ดอกจะพับแบบนี้หรือว่าพับคนละแบบก็ได้
ค่ะ แต่ว่าดูสิพี่หมวยว่าแค่ใช้ลูกไม้เปลี่ยนอะคือ
ใช่
น่ารักอีกขึ้นอีกแบบนึงเลยเนาะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทำใส่เองแล้วก็ได้รับความนิยมนี่ทำขายก็ได้นะคะ
อ๋อจริง
ได้เงิน <laughs>
ใช่ <laughs>